โอ้กดมาเจออีกแล้วทะโหลโถทิมเนี่ย กี่เกมแล้ววะเนี่ย หลายเกมมากนะเนี่ยเจอคนเนี้ย หลังๆก็เริ่มมีชนะบ้างละ ไวมาก พลังความไวเป็นของ โลโททิม ไม่รู้เดินอะไรเลย <laughs> เดินอะไรได้บ้างวะ ชึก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  ไม่ชัวร์ not sure ว่ะ อันนี้ต้องกินนี้ก่อน ต้องกินนี้ก่อน กินนี้อีก ต่อโคน เขาน่าจะปักลูดเข้ามาวะเนี่ย น่ากลัวนะ <laughs> ปักโอ้โหว่าแล้ว จริงๆนะเนี่ยมันปักลูดนะลูดมาจริงว่ะ ไม่ได้เลยวะ <laughs> ไม่ได้เลยวะ เดินอย่างนี้ เดินอย่างนี้พี่เป็นคนที่ไหนวะเนี่ย <laughs> พี่เป็นคนที่ไหนเนี่ยพี่เดินอย่างเงี้ยหมากรุกอย่างเงี้ยเขาเดินได้เหรอหมากรุกอย่างเงี้ย จึ๊บปึ๊บกิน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  ต้องหลบอย่างเดียวว่ะทุกคน ผมว่าจุดอ่อนแน่อยู่แถวๆเนี้ยเนี่ยนะทะโหลโททิมเนี่ยนะทะลิมทิมโทเนี่ยต้องโดนแถวๆเนี้ย แต่ว่านะความไวเป็นเรื่องของปีศาจ ผมอาจจะแพ้ปีศาจเพราะความไวก็ได้ดูดิดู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  ดูเขาบุกเข้ามาดิ บ้าบอคอแตกเลยวะเนี่ย กินโป๊ะ ไล่ม้าถอยจึ๊กจึ๊กจึ๊ก ต้องกินถอยม้า ถอยม้าผูกโคนเขาน่าจะเอาโคนไล่เราโคนผูก เขาทำอะไรต่อไม่รู้ผมดูไม่ออกแล้ว หมานไวมากครับ ไวจัดประหลัดบอกประหลัดที่ลาออกยังบอกว่าไวจัดอะไวมากอะไวเกินอะจะบุกยังไงอะทะโหลโททิมมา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  นั่นแหละจะเอาเรือกลับมาที่เดิมอีกแล้ว ดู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  คนเรามันอยากจะบุกกันแบบนี้ มาถ้าผมจะพลาดก็ต้องพลาดอะไรทุกอย่างเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเป็นไปได้เนี่ย เฮ้ยอะไรผมบ้าบอคอแตกเลยวะเนี่ยมันมีตาอย่างนี้ด้วยเนี่ยหมากรุกอะไรวะเนี่ย <laughs> หมากรุกอะไรวะเนี่ยโอ้โหอะไรวะเนี่ย เฮ้ยโอ้โหหมากรุกมัน ชุลมุนชุลเกหมดเลยว่ะ โอ้โหโคตรชุลมุนเลยว่ะต้องแก้ไงวะเนี่ยหมากมันหลายทบอะ หมากมันหลายทบมากอะ นี้ก็น่าจะ ไล่เรือไหมน่าจะแก้อย่างนี้นะ น่าจะไล่เรือนะครับหมากมันหลายทบจัดอะดีโคนมันผูกนี้พอดี นี่ต้องมาผูกโคนผูกตอนนี้เหมือนจะเป็นต่อตัวหมากนะครับแต่ว่ายังวางใจไม่ได้เขามีเบี้ยชะเง้อหงายมีอะไรแล้วอย่างทะโหลโททิมถ้าเขาแพ้ง่ายขนาดนี้ผมก็ชนะเขาหลายเกมแล้วนะพูดจริงแต่มันไม่ง่ายไง คนนี้มันสู้ไม่ง่าย <laughs> คนนี้มันสู้ยาก มือแกไวอ่ะ คนนี้มันสู้ยาก กิน ผูก ผูก มาพี่มีอะไรอีกมาเกมนี้พี่ต้องแพ้ผมอ่ะ พี่มีอะไรอีกไหมฮะ พี่ถลิมดิมโถทะโหลโถถิม จะมากินลูดสะเดากินลูดลูดลูด กินลูดลูดลูดกิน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  เอาไม่งั้นก็งี้ก็ได้อะผมเดินงี้ก็ได้อะ อยากลุกลุกไป อยากทำอะไรก็ทำเลย รำคาญว่ะแม่งเลย <laughs> เป็นคนที่เดินหมากรุกได้น่ารำคาญมาก <laughs> อยากได้เบี้ยหงายก็เอาไปมา พี่เอาไปเลยมา ผมเบื่อเล่นเต้นกับพี่แล้ว พี่อยากเอาอะไรเอาไปเลยมา ผมจะกินเบี้ยผมจะปลดล็อก2เบี้ยหงายมาเล่นละ มา เกมนี้พี่ต้องเจอผม เดี๋ยวเขาต่อมาผมก็จะถอยละ ถอยอย่างเดียวเขียวลูกพ่อ อ่ะต่อมาผมก็ถอยครับถอยอย่างเดียวเขียวลูกพ่อ ยก ยก ยกเอาเป็นไง ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ยก กินเบี้ย ไอ้เบี้ยแบบนี้เนี่ยผมเคยมองแล้วผิดแล้วก็กินแล้วก็นึกว่าเบี้ยคว่ำเบี้ยหงายไปหลายรอบแล้วนะเบี้ยแบบเนี้ย ยก ขึ้น อุ้ยกว่าจะชนะได้นะทะโลโททิม หงายนะหงายไปหงายแบบแง่งโคนด้วยง่ายๆเล่นไม่ซับซ้อนจะได้เล่นง่ายๆ ไม่งั้นเหนื่อยครับ เบี้ยหงายถอยลูดลงมาโอเคตรงนี้จบแล้วตรงนี้มาเคลียร์ตรงนี้ต่อ มาเคลียร์ตรงนี้ต่อ ไม่สนใจไม่สนใจครับอยากกินกินไปอยากทำอะไรทำเลย น่าจะประมาณนี้นะ จะโดนเสมอวะ จะโดนไหม โดนไม่น่าโดนได้ยังไงก็เหลือ2เบี้ยนะมั้งนะ หรือว่าโดนนะหรือว่าเสมอวะเฮ้ยเดินได้นะไม่เป็นไรเดินได้เดินได้ ปั้ง ยุกเลยกัน ยุก น่าจะตานี้ เบี้ยหงายลง ม้าแล้วก็ม้าฟันนะม้าฟัน2เบี้ยแล้วก็ไล่3เบี้ย ประมาณนี้ นะเท่าที่เห็นจะได้ ปึ๊บ ปึ๊บ แต่ก็ต้องระวังนะระวังเขาแบบเดิน เข้ามาลึกอะไรเงี้ยต้องระวังเขามาลึก <laughs> ต้องระวังต้องระวัง เราค่อยๆล้อมตะล่อมเข้ามาก่อนนะ นี่ตะล่อมตะล่อม ตะล่อมไว้เฮ้ยตะล่อมตะล่อม พอแล้วมั้งขี้เกียจเล่นละ <laughs> อ่ะจบไปเลยนะไล่สักเบี้ยนะ โอ้พี่จะไล่มุมไหนก็ไปเถอะผมจะ พาพี่เข้ามุมแน่นอน ทางนี้ผมนำทางมาแล้วพี่ นำทางมาแล้วพี่ <laughs> ผมเหมือนแม่งเด็กแบบเบาะหัดไล่มาผมว่าผมไล่อะไรผิดด้วยนะจริง <laughs> ผมเดี๋ยวผมยังไม่ได้เช็คเลยนะมันตรงมุมกี่ตัวตรงมุมอ๋อตรงมุมตัวเดียวโอเค ถ้าตรงมุมตัวเดียวงี้ก็ต้องเข้า setup นี้ ตรงมุมตัวเดียวนะ นานๆไล่ทีนะต้องขออภัยนะเขินนะ สวยงามนี่ พอดีเป๊ะ เขาเรียกว่าปลาดุกยักเงี้ยงนะ และ ชนะจนได้นะทะโหลโถทิมเนี่ยเรียบร้อยเสร็จผม <laughs> ขอบพระคุณนะครับสำหรับคนที่ดูคลิปจนจบนะก็ขอบคุณทุกคนมากนะถ้าชอบกดไลค์ให้กดแชร์แล้วกันแน่ๆอย่าลืมกดติดตามแล้วไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายครับทุกคน ให้ของขวัญสุดพิเศษกับตัวคุณด้วยชุดหมากรุกกระดานไม้พับ ผลิตจากวัสดุอย่างดีมีกระดานพร้อมตัวหมาก ราคาเพียง 790 บาท รวมค่าจัดส่งครับผม